มีเดียมแรกำลังดีเลยนะคะทุกคนแบบไม่สุกมาก เราราดน้ำจิ้มแบบนี้เลยนะ เพราะเราจะดูด สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แพ็คพามาจอมเทียนนะคะพามากินหอยแครงลวกร้านนี้เลย ร้านหอยแครงลวกนะคะเจ๊เดือนนะคะทุกคน มี20วิ30วิ1นาทีเอา ประมาณ30วิอะค่ะ medium rare นี่ <laughs> มี rare medium rare นะคะทุกคนแล้วก็ medium well done แล้วก็ well done นะคะอันนี้คือสุกมากๆเลย กินแบบนี้ดีกว่า30วิ โอ้ยทุกคนน้องยังสดอยู่เลยนะคะน้องแลบลิ้นออกมาแล้ว
ชุดละ100เหรอ ครับชุดละ100 ครึ่งโล 200 โล360ครับ
อันนี้คือหอยสดมากเลยนะ
1 นาทีนี่มันไม่มีเลือดเหมือนกันใช่ไหมพี่
1 นาทีมีเลือดครับแต่เป็นเลือดสุกครับ
หอยเขาสดจริงนะคะทุกคน เพราะว่าน้องยังแลบลิ้นออกมาเลยเมื่อกี้ น้ำซุปนี่ใส่พริกใช่ไหมคะเนี่ย
ครับตัวที่มันใช้ที่แกะไม่ได้มันเวลาแกะมือมันจะได้แกะง่าย
อ๋อใส่พริกเพื่อ
ให้หอยมันคายปาก
อ่ะ อ๋อ
เหมือนคนอะเราเผ็ด เราก็
ค่ะ
เผ็ดแล้วก็เป่าปาก
ใช่ <laughs> มันจะได้แกะง่ายเนาะ
ประมาณนี้ ใช่
ใช่ เพิ่งรู้นะคะเนี่ยไม่เคยรู้เลย อืม อ่ะอันนี้เขาจับเวลาแล้วนะคะ30วินาทีนะคะทุกคน จะได้เป็นแบบมีเดียมแร นี่แล้วก็น็อกน้ำแข็งแบบนี้นะคะ
ของน้องทานเลยนะ
ค่ะทานเลยค่ะ นี่พี่เขาแกะให้แบบนี้เลย แกะง่ายไหมคะ ถ้าแกะมือน่าจะแกะยากกว่าเนาะ
ใช่ถ้าหอยมันสดเอ็นหอยมันจะเหนียวมันจะ ตอนแบะเนี่ยมันจะเหนียว
เลือด สดมากหอย มีเดียมแรงกำลังดีเลยนะคะทุกคนแบบไม่สุกมาก ดูความเลือดค่ะทุกคน โอ้โห นี่ค่ะทุกคนดูความสด โอ้โห ดูความเลือด สุดยอด นี้
30 วิครับ
30 วิ แบบ medium rare นะคะ
medium rare
นี่ดู ของเราน้ำจิ้มแบบนี้เลยนะ ถ้าเราจะดูดไปไปไปค่ะ มา
จ่ายตังค์ยังครับ
ยัง <laughs> กินก่อน กินก่อนจ้ะแป๊บ ขอชิมมาก่อนนะ หอยสดมากค่ะทุกคน ดูความนี่ ราดน้ำจิ้มไปแล้วนะ แซ่บนะ น้ำจิ้มก็แซ่บนะคะ โอ้ยอร่อยอ่ะ มันสด น้ำจิ้มก็อร่อย มา มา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  อร่อยอ่ะ ดูความเลือดดิ โอ้โห ดีอ่ะ ดีดีดี รอบหน้ามาอีกจะมากินอีกนะ ซอยนี้เขาเรียกว่าซอยอะไรนะคะ
รอยต่อเขตพัทยากับจอมเทียน ก็คือเลยซอย19มาน้องเห็นป้ายสีเขียวไหม
ค่ะ
อันนั้นน่ะจุดแบ่งเขต
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ระหว่างเทศบาลจอมเทียนกับเทศบาล
ค่ะ
เมืองพัทยา
นี่พี่เขาจอดขายตรงข้างๆ Family นะคะทุกคน ใกล้ๆแถวซอย19นะ สดมาก อร่อย สแกนจ่ายตังค์ก่อน พิกัดร้านเจ๊เดือนหอยแครงนะคะ จะอยู่ข้างๆ Family Mart นะคะทุกคน ใกล้ๆซอย19นะคะ อยู่จอมเทียนค่ะ